เรื่องเล่าจากหัวใจที่ยังเต้นกับผม panyasak พูลสวัสดิ์ วันนี้เสนอเรื่อง หัวใจที่ไม่เคยแก่ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ หลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตเดินมาถึงปลายทางของการทำงาน แต่แท้จริงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง ชีวิตที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเร่งรีบ แต่เต็มไปด้วยคุณค่าที่สั่งสมมาทั้งชีวิต หัวใจของคนเกษียณไม่ได้อ่อนแรงลงตามวันเวลา หากยังเต้นด้วยพลังแห่งความรัก ความดีงาม และประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนาน เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจตนเองอีกครั้ง เสียงที่อาจถูกกลบด้วยภาระงาน ความรับผิดชอบ และความเร่งรีบในวันวาน เพราะหัวใจไม่เคยแก่ มันเพียงรอให้เราหันกลับมาเติมชีวิตให้ชีวิตอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ ผมจะนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าจากหัวใจที่ยังเต้น เรื่อง หัวใจที่ไม่เคยแก่ เทคนิคในการบริหารชีวิตหลังเกษียณ ให้หัวใจเต้นอย่างมีจังหวะ หนึ่ง รักษาร่างกายให้แข็งแรง เพื่อเป็นฐานของหัวใจที่สดใส เดินช้าได้แต่อย่าหยุดเดิน กินพอดีแต่ครบถ้วน และยิ้มให้กับกระจกทุกเช้า เพราะสุขภาพกายที่ดี คือจุดเริ่มของสุขภาพใจที่ดี สอง รักษาใจให้สงบ แต่ไม่หยุดเติบโต ลองปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ อ่านหนังสือ หรือฝึกสมาธิ ความสงบไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการเคลื่อนไหวอย่างเข้าใจ สาม เชื่อมโยงกับผู้คน เพื่อไม่ให้ชีวิตเดียวดาย พบเพื่อนเก่า เยี่ยมลูกหลาน หรือเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เพราะความสัมพันธ์คือออกซิเจนของหัวใจ สี่ สร้างคุณค่าใหม่จากสิ่งที่รักและถนัด ไม่ว่าจะสอนลูกหลาน ทำอาหาร วาดรูป หรือเขียนบันทึก สิ่งเหล่านี้คือพลังแห่งความต่อเนื่อง ที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณยังเปี่ยมความหมาย ห้า คิดบวกกับทุกเช้าที่ตื่น บอกตัวเองว่า วันนี้ฉันยังมีค่า เพราะหัวใจที่ไม่เคยแก่ คือหัวใจที่ยังรู้จักขอบคุณทุกลมหายใจ หลายคนที่ก้าวพ้นวัยทำงาน มักรู้สึกหมดบทบาท แต่เมื่อเขาเริ่มทำสิ่งเล็กๆ ที่ตนรัก เช่นปลูกผักในสวนหลังบ้าน เล่นดนตรีกับหลาน หรือช่วยโรงเรียนใกล้บ้าน กลับพบว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มาจากสิ่งธรรมดาที่เราทำด้วย หัวใจที่ยังเต้น เพราะหัวใจของคนที่ยังอยากเรียน รู้ที่อยากให้ อยากรัก ไม่มีวันแก่ลงเลย แม้ร่างกายจะชรา แต่ศรัทธายังยืนยง เติมรอยยิ้มให้มั่นคง ของชีวิตที่ก้าวไป ยามลมเย็นพัดแผ่วผ่าน ดังวันวานยังสดใส แม้กาลเวลาจะลับไป แต่ใจดวงนี้ไม่แก่ตาม หัวใจที่ไม่เคยแก่ ไม่ได้หมายถึงการหนีความจริงของอายุ มันคือการเลือกใช้ทุกวันอย่างรู้คุณค่า เลือกมองโลกอย่างอ่อนโยน และยังคงเชื่อว่าเรามีสิ่งดีๆ ให้สร้างและส่งต่ออยู่เสมอ ตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่ ชีวิตก็ยังมีความหมาย ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่ดี มองชีวิตอย่างมีความหวัง เพราะนี่คือ หัวใจที่ยังเต้น แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ